สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบเชนเช่นเคยนะฮะ มีนัดส่งมอบรถนะฮะ รุ่นตอนนี้เรากำลังจะมาปล่อยรถนะฮะ ในรุ่น CAB 4 1.9 X Series นั่นเองนะครับ เป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวเชนขอให้ลูกค้าแนะนำตัวแล้วกัน อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อธวัชชัยครับ
พี่ธวัชชัยเนาะ อันนี้มาออกรถรุ่น
ครับผม
X Series นะฮะ
ครับ
อันนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
เป็นพนักงานขายคาราบาวครับ
ครับ อันนี้การดูแลและบริการของเชนเป็นไงบ้างพี่
ดีครับดีครับติดตามงานดีครับ
รอรถช้านิดนึงเนาะต้องขออภัยนะฮะ
ครับผม ครับ
ก็ฝากถึงพี่ๆหรือเพื่อนๆที่มาออกรถกับเชนหน่อยพี่ การดูแลและบริการเชนเป็นไงบ้าง
ก็ การบริการก็ดีครับแล้วก็คืออยากแนะนำให้มาออกศูนย์นี้เพราะว่าการติดตามงานหรือติดตามคอยโทรบอกเราอยู่เรื่อยๆว่ารถจะเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงอะครับ
ก็ฝากพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะฮะรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้เชนนะครับหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นกับเชนได้ที่เบอร์ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเชนและพี่ธวัชชัยต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ